Liverpool เอาจริงยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวราฟินญ่ากระทางลีดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประธานมาดริดส่งข้อความถึงเปเชและก็ Liverpool หลังปาดหน้าคว้าชูอามานี่ได้สำเร็จ กุนซือเบอร์ดีนยัน Liverpool โคตรโชคดีที่คว้าแรมซี่ด้วยค่าตัว 6.5 ล้านปอนด์ หลังได้ 3 แข้งใหม่ Liverpool ใกล้จะปล่อยมินามิโนะเผย 2 ทีมยื่นซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยข่าวใหญ่ในรอบประจำวันนี้เมื่อมีการรายงานน่าสนใจอย่างเป็นอย่างมากออกมาจากเว็บไซต์ liverpool.com ได้ออกมาตีข่าวแต่ว่าสโมสร Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 60 ล้านปอนด์ให้กับทางลีดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่มีความเป็นไปได้นะว่าดีลระหว่างลาฟินญากับทางบาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากทีมเจ้าบุญทุ่มไม่สามารถจะหาเงินค่าตัวของนักเตะรายนี้มาจ่ายให้กับทางลีดได้ในครั้งนี้ซึ่งทางเว็บไซต์ liverpool.com ได้อ้างข้อมูลตามการรายงานของสปอร์ตสื่อดังในสเปนโดยระบุนะว่าการย้ายทีมของราฟินญาไปสู่สโมสรบาร์เซโลนานั้นอาจจะเป็นไปได้ยากเสียแล้วหลังจากที่ตอนนี้ทีมดังลาลิก้ายังไม่สามารถหาเงินค่าตัวมาจ่ายให้กับทางลีดแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวนะว่าสโมสร Manchester United กำลังสนใจในตัวของแฟรงกี้เดยองและบาร์เซโลนาก็หวังว่าจะนำเงินในการขายแฟรงกี้เดยองนั้นมาเป็นค่าตัวของทางราฟินญาแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยการย้ายทีมในครั้งนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีและมีความเป็นไปได้กับทางเช่นกันที่แฟรงกี้เดยองอาจอยู่กับทางบาร์เซโลนาต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลก็เป็นได้ดังนั้นในเมื่อบาร์เซโลนายังไม่สามารถระบายนักเตะเก่าออกจากทีมเพื่อระบบทุนเดิมได้นั้นทำให้พวกเขาไม่สามารถคว้าตัวราฟินญาเข้าสู่ทีมได้เช่นเดียวกันซึ่งทางสื่อจากสเปนมองว่าเป็นเรื่องที่ยากนะที่ทางราฟินญาได้ย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาตามที่ตนเองของเขาต้องการโดยตอนนั้นดูเหมือนว่าสโมสร Liverpool และก็อาร์เซนอลกำลังกลับมามีความหวังในดีลนี้กันอีกครั้งโดยข่าวที่ออกมานั้นถึงขั้นนั้นเลยว่า Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอกับทางลีดพิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ ยังไม่มีคำตอบใดๆออกมาจากทางฝากฝั่งของทีมดังในพรีเมียร์ลีกทีมนี้แน่นอนว่าหลายฝ่ายอาจจะไม่เชื่อว่า Liverpool ที่เพิ่งจะทุ่มเงินจำนวนมากถึง100ล้านยูโรไปกับดีลของดาร์วิน นูเยสจะมีเงินมากพอจะซื้อตัวราฟินญาที่60ล้านปอนด์นั่นเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นทางสปอร์ตยืนยันนะว่าสายข่าววงในที่ติดตามดีลนี้ของทางบาร์เซโลนาอยู่นั้นยืนยันนะว่ามีข้อเสนอ Liverpool ยื่นเข้ามาจริงๆเพียงแต่ว่าตัวนักเตะนั้นต้องการจะย้ายไปค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนามากกว่าจึงทำให้ตอนนี้ทางลีดยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากทาง Liverpool เพราะนั่นเป็นความต้องการของนักเตะล้วนๆดังนั้นการต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า Liverpool จะสามารถเกลี้ยกล่อมราฟินญาและก็ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงได้หรือไม่และเรื่องนี้ได้รู้กันอย่างแน่นอน ฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสร Real Madrid จากสโมสรลาลิกาสเปน ส่งข้อความถึงปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ Liverpool หลังผู้ชนะในการคว้าตัวออเรเลียง ชูอามานียอดแข้งจากทางโมนาโกไปครองได้เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่ามีการเซ็นสัญญากับทางออเรเลียง ชูอามานีนั้น คือความสำเร็จครั้งสำคัญของ Real Madrid ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะอย่างที่ทราบกันดีแน่ครับ เขาได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ๆอื่นๆอยู่เหมือนกันเท่าที่ทราบมานะฮะดูเหมือนว่าจะมีใครหลายคนพยายามชักชวนให้ชูอามานีเลือกย้ายไปค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์แมงโดยหนึ่งในนั้นก็คือคิเลียน เอ็มบัปเป้แต่นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นเป็นปกติในโลกฟุตบอลอยู่แล้ว การที่ทางเปแอสเชและก็ Liverpool พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อจะแย่งซื้อชูอามานีร่วมกับทีมของผมนั้น เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ ยิ่งเป็นผู้เล่นระดับท็อปของการแข่งขันก็ยิ่งสูง เพราะงั้นก็ยังถือว่าน้อยที่ซ้ำไป เพราะมีพวกเราแค่ 3 ทีมเท่านั้น แต่ผมไม่สนใจหรอกนะว่าพวกเรา 3 ทีมนั้นจะขับเคี่ยวกันดุเดือดมากน้อยแค่ไหนจากระหว่างเจรจากับทางโมนาโกรวมถึงเอเจนต์ของชูอามานีแต่สุดท้ายทีมเดียวที่เขาเลือกก็คือ Real Madrid นะ จิม กู๊ดวิลผู้จัดการทีมอเบอร์ดีนในลีกสกอตแลนด์ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า Liverpool เป็นฝ่ายโชคดีที่สุดแล้ว ที่คว้าตัวแบ็คขวาวันเดอร์คิชอย่างทางคาวิน แรมซี่ไปได้ในราคาสุดถูกเพียงแค่ 6.5 ล้านปอนด์ผมอยากจะให้เครดิตสตาฟโค้ชทุกคนในทีมอะคาเดมี่ของอเบอร์ดีน พวกเขาเป็นผู้ปลุกปั้นเควิน แรมซี่จนกลายเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงได้ในทุกวันนี้ ผมแทบจะไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลย เพราะดึงเขาขึ้นจากทีมชุดใหญ่มาได้ไม่นานนี้เอง Liverpool นั้นเป็นฝ่ายโชคดีที่สุดนะ ที่สามารถปิดดีลนี้ได้ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ เพราะแรมซี่คือผู้คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกสกอตรายล่าสุด ฉะนั้นค่าตัวระดับนี้จึงถือว่าถูกมากเกินไปซ้ำไป ผมคาดหวังเอาไว้สูงมากเลยว่าแรมซี่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งเสาหลักของอเบอร์ดีนไปอีกนานหลายปี เพราะงั้นเขาจะเติบโตกว่านี้อีกหลายเท่าตัวอย่างแน่นอน เมื่ออยู่กับทีมที่ดีกว่าอย่างทาง Liverpool แถมยังมีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับเจ้าตัวที่สุดแล้ว อีกอย่างที่ทำให้ผมอุ่นใจก็คือแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน รอต้อนรับรุ่นน้องของตนอยู่ที่แอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเขากับทางเทรนสเตอร์อาร์โนพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าแรมซี่เนี่ยจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปในทางเดียวกันได้อย่างไม่ต้องสงสัยในครั้งนี้ ปีที่ผ่านมาแรมซี่แสดงเห็นถึงคุณภาพในการเล่นเป็นแบ็คขวาได้ไม่แพ้เหล่าแข้งท็อปของโลกเลยทีเดียว ผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไม Liverpool ถึงส่งแมวมองมาซุ่มดูฟอร์มอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องหลายเดือน และโดยวัยเพียงแค่ 18 ปี เด็กคนนี้เหมือนเพชรที่ยังไม่ได้ผ่านการเจียระไนผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาแรมซี่ก้าวไปถึงจุดไหนบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัวร์ก็คือเขาคือความหวังของผู้คนรอบข้างได้อย่างแน่นอน มีเข้าก็ต้องมีออกเป็นเรื่องธรรมดา Liverpool ที่ปิดดีลนักเตะหน้าใหม่ไปแล้วถึง 3 ราย เตรียมจะเปิดโต๊ะขายดาวเตะญี่ปุ่น ล่าสุดมี 1 ทีมยื่นข้อเสนอแล้ว โดยงานนี้ทางพอลจอยผู้สื่อข่าวสาย Liverpool ของเดอะไทม์นะฮะสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่า Liverpool กำลังเจรจากับทางโมนาโกและก็โอลิมปิกลียงสองทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสที่ยื่นข้อเสนอคว้าตัวทาคุมิ มินามิโนะเข้ามาแล้ว หลังจากรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ 17 ล้านปอนด์หรือราว 731 ล้านบาททางนี้ Liverpool เตรียมจะปล่อยผู้เล่นออกจากทีมหลังจากปิดดีลนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพได้แล้ว 3 รายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางฟาบิโอ คาร์บันโยมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากทางฟูแล่มและก็คาวิน นูเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยเจ้าของค่าตัวสถิติสโมสรคนใหม่ 85 ล้านปอนด์เป็น 2 รายที่ประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนคาวิน แรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งวัย 18 ปี ดีกรีดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสกอตติชพรีเมียร์ชิพในรายการล่าสุดเพิ่งจะบรรลุข้อตกลงกับทางอเบอร์ดีนได้ที่ 4 ล้านปอนด์และโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆที่ตกลงกันอีกประมาณ 2.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 107 ล้านบาทเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาและเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้ Liverpool เพิ่งแถลงปล่อยตัวผู้เล่นที่หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ออกไปทั้งทางจีวอกโอริกี้ลอริสคาริอุสเซโอโชและก็เบนวูดเวิร์ดและขณะที่ทาคุมิ มินามิโนะมีแนวโน้มสูงว่าจะได้ย้ายออกจากทีมเป็นรายต่อไปซึ่งมีข่าวนะว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจกันมากไม่ว่าจะเป็นทางลีดบูฟแฮมตัน เซาท์แฮมป์ตัน และก็ฟูแล่มทีมน้องใหม่แต่ล่าสุดเป็นโมนาโกและก็โอลิมปิกลียงสองทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสเปิดฉากการเจรจาก่อนในครั้งนี้ โคเซ่ เอนริเก้อดีตนักเตะของทาง Liverpool เชียร์ทีมเก่าให้ดึงคริสเตียน เอริกเซนกองกลางคนดังมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งทีมชาติเดนมาร์กกำลังจะหมดสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดสิ้นเดือนนี้โดยเจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรรวมทั้ง Manchester United ที่มีข่าวในช่วงหลังกันอีกด้วยโดยทางเอริเก้ยุให้หงแดง Liverpool ร่วมวงเพื่อจะดึงตัวมาร่วมทีมนะ โดยผู้เล่นอีกคนน่าสนใจและก็สามารถแก้ปัญหาแดนกลางของเราและไม่ต้องเสียเงินด้วยเพราะเอริกเซนย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวเขาเป็นทางออกในระยะสั้นแต่จากการที่เรารอจูดเบลลิงแฮมในรายการหน้าได้เขาจะได้ลงเล่นตามสมควรเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆนะ โดยเอริกเซนนั้นคือผู้เล่นระดับท็อปและผมเชื่อว่าเขาสามารถแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่ง 11 ตัวจริงของทีมของเราได้ในรายการนั้นยาวไกลก็ตามทีเขาเป็นนักเตะประเภทนั้นแบบเดียวกับทางเทียโก้แต่อาจจะเล่นเกมรุกมากกว่านิดหน่อยแต่ทางเทียโก้คือจอมเวทของเราในครั้งนี้ โคเซ่ เอนริเก้อดีตแบ็กซ้าย Liverpool ประหลาดใจที่เห็นซาดิโอ มาเน่ตัวรุกดีกรีลุ้นบัลลงดอร์ปี 2022 เก็บข้าวของเตรียมจะย้ายจากทางแอนฟิลด์ไปร่วมงานไบเยิร์นมิวนิกนั่นเป็นเพราะองค์ประกอบของผู้จัดการทีมเจเก้นคล็อปปัจจุบันที่ดูมีลุ้นความสำเร็จมากกว่าที่อาริอันอารีนา ซึ่งหงแดงและก็เสือใต้บรรลุข้อตกลงในการซื้อขายได้แล้ว ที่มูลค่ารวมสูงสุดอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์แบ่งจ่าย 3 ก้อนโดยโอนเข้าบัญชีไปก่อนเลย 27.5 ล้านปอนด์บวกกับอีก 5 ล้านปอนด์ตามจำนวนเกมที่ลงสนาม และก็อีก 2.5 ล้านปอนด์ตามความสำเร็จส่วนบุคคลแน่นอนว่าฐานะรุ่นพี่ที่ย้ายออกสวนทางกันพอดิบพอดี ก็เดาใจศิษย์น้องไม่ถูกแต่ว่าคิดอะไรกันอยู่ถึงชิ่งทั้งที่มีเวลาดีๆร่วมกันมากกว่าถึง 6 ปี โดยการที่ขายเขาออกไปนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ดีที่สุดนะ แต่เพราะนักเตะเข้าสัญญาปีสุดท้ายแล้วเจ้าตัวต้องการจะย้ายออกหมอนั่นเป็นแชมป์ทุกประการฐานะ Liverpool ก็ยิ่งไม่เข้าใจไปกันใหญ่ คิดว่าข้อเสนอที่บาเยิร์นยื่นเข้ามานั้นคงจะก้อนโต เราก็ได้แค่ก้าวข้ามความเปลี่ยนแปลงมันให้จนได้เท่านั้น แม้ว่าคือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เพราะมาเน่กับทาง Mohamed Salah คือ 2 ผู้เล่นดีที่สุดของทาง Liverpool ในยุคหลังลุยส์ ซัวเรส และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ